อ่ะ จานโอมาแล้วครับเดี๋ยวผมจะออกไปที่ อ่าแปลงพร้อมกับจานโอ นะครับ ตอนนี้ก็ น่าจะ อ่าได้ดินใส่รถจานโอนี่แหละแล้วก็หมดแล้วโอ้ถอยอีกหน่อยโอ้ โอ้ถอยมาอีก พอพอให้พ้นไปได้ ก็ตอนนี้ พี่คำลงไป ฮะ ครับบานนี้แต่งให้ยังงามเลยล่ะ หมดหมดเที่ยวนี้ เที่ยวนี้แหละจอดแล้วก็เพราะว่า ไอ้พวกนั้นก็จะเข้ามา กว่าละจะกว่าจะถึงรอบเราก็ไม่เหลือแล้วเข้ามาก็มาจอดเฉยๆ พี่ออกไปด้วยเลย เอา นี่ครับตักใส่รถจานโอครับ ถอยเอกถอยเอก ถอยมาถอยมา จานคำลงไปอยู่ข้างล่างครับ ตักใส่นมเย็นแล้ว แสดงว่าพี่วุฒิกลับไปแล้ว นะครับ ไป เดี๋ยวเราออกไปพร้อมกับจานโอเลย โอ้ย ไป โอ้คนแคะพี่น้อง โอ้ย นั่งอยู่หุ่นวันตะขับรถทั่ววะ เสรีถามว่า แกแกคนเตี้ยหรือว่า มันยังไงรถแกผมมองไม่เห็นหัวแกไม่เห็นแกเลยเสรีถาม นะครับก็จะเห็นอะไรก็ดูดินู่น เบาะจมอยู่นู่น ไม่มีขาครับเบาะไม่มีขา
หมดเต็ง
เออพากันไปแต่ง วี ไอ พี แล้วก็เขาก็ตัดขาออกแล้วก็
ได้ไม่เที่ยวน่าจะได้เนาะได้ป่ะ
ไม่ได้ จะมาได้อะไร ดินหมดแล้ว ลูกพี่ว่าไง
ต้องถามก็เปิดเขาถามว่าเปิดบอกไหมยังบอกยัง
จะอ๋อแสดงว่ายังไม่กลับ ออกไปกินข้าวเฉย
ยัง กินชาบูกันกับลูกพี่เนาะ
ไปกับดินเอ่อไปกับจ่าเอกครับพากันไป <laughs> ว่าแล้วเขาก็คุยกับผมอยู่ครับที่ว่ามีอยู่ในคลิปอยู่อะไรเขาซื้อให้
กินชาบู
คุณนินซื้อมา โอ้ดูเลยครับมาเยี่ยมเยียนลูกน้อง อันโอ ทิ้งเงินไว้ให้ลูกน้องกี่บาทไม่รู้
ยังไม่ได้ทิ้งเลย เมื่อวานก็โอนให้เมียไปแล้วเนาะ
เออ อืม
เบิกมาโอนให้เมียเลย
ถ้ามันในนี่ก็ ขอเบิกไว้อีกสักห้าร้อย
ทำงานจะไม่เหลือเลยบาทนี่
ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มต้นเนาะ
นี่ก็ได้แล้วแปดเที่ยวแล้วเนาะ
อืม
แปดเที่ยวนี้แล้วเนาะ
ถ้าผมเข้ามาเอาผมก็ได้แปดเที่ยวครับ แต่ผมไม่มาผม ว่าดินมันเหลือไม่เยอะก็ให้น้องๆให้
ผมก็ว่าเมื่อกี้ว่าจะเข้ามา
ทีมงานวิ่ง
เสียงนี้น่าจะได้นะผมว่า
อืมดูดิ ลงไปเสียบตัวจาม จามออกมาพอดีเลยกับตอนเสียบท่อเข้าไปเรียบร้อยเลยครับเสื้อผ้าผมเลอะเลยเดี๋ยวให้ดู นี่ครับเต็มเลย เต็มเสื้อเลยเมียด่าแน่นอนขี้เนาะ ตกลงผมมาวิ่งดินหรือผมมาซ่อมรถก็ไม่รู้ แต่ว่ารถผมไม่ได้พังนะ ถึงตรงนี้ต้องเบาโอ้ย
ไม่ได้เปิดไม่ได้ต่อว้าว เสียงก็
<laughs> ขอสามชา
นา
นะครับ อ่าวัยรุ่นน้องๆที่เป็น เอฟ ซี โซนนี้พอเห็นเจ้านมเย็นมาวิ่งที่นี่ก็
ขอจะ
เขาแบบดีใจอ่ะดีใจว่าได้เห็นรถที่แบบ คนที่เป็นเน็ตไอดอลเนาะอย่างพี่วุฒิเนี่ยเหมือนเป็นไอดอลของเขาเลยนะ เออทีมงานโทรหนึ่งจันโอ๊งเนี่ยเขาก็รู้จักนะครับเขาก็รู้ เพราะว่า ส่วนมากแล้ว เอ่อ เอฟ ซี ทีมงานโทรหนึ่งเยอะมากเลยโซนจังหวัดอุบลราชธานี นะครับขอสติกเกอร์กันบ้านเลยแต่ไม่มีให้
ผมก็ว่างวดหน้าเดี๋ยวมาอีก
แม้แม้กระทั่งทีมงานด้วยกันขอสติกเกอร์ผมผมยังไม่มีให้เลยครับ <laughs> เพราะว่าผมอ่ายังไม่ได้ให้เสี่ยเข้มทำให้นะ ของพี่วุฒิมีอยู่ แต่เขาไม่ได้เอามา อ่าที่ ที่มีแน่ๆก็คือมีของเสี่ยตินครับ รถดำสวยๆจารัดมีแน่นอน เออดูจานโอนั่งกระจังกระจังกระจัง เมื่อยไหม
เมื่อยข้างไหล มันไม่ปวดหลังหรอกเมื่อยไหล
<laughs> ก็พวงมาลัยอยู่ถึงคางเลยอะ แล้วมันมันไม่มี เบาะอะดีนะมันยังเอนได้ถ้าเอนไม่ได้นี่เซ็ตเลยเนี่ย
ตรงนี้ใส่เคอร์กี้ไปเลย
เออเราจะใส่งี้ใช่ไหม
อ่า
จานโอบอกใส่เคอร์กี้ไปเลยครับ
เคอร์กี้แบบพับได้ก็มี
เออ
รุ่นใหม่นะ
อ่าถ้าเคอร์กี้อ่ะแบบไม่ต้องไปเอาแบบแข็งอ่ะมันมีแบบ วี ไอ พี แบบนุ่มก็มี
อืม
เราเอาแบบ วี ไอ พี ดีกว่านะเพราะว่าเรารถบรรทุกไง
ได้
เราเอาแบบเอานั่งสบายนะครับ แต่พูดถึงอันนี้เขาเรียกว่าเบาะโซฟา ไอ้เบาะโซฟาเนี่ยถ้าถ้าประเภทนั่งสบายนั่งดีต้องเป็นรถของตระกูลอีซูซุ
แต่นี้ถ้า ถ้าทำอันนี้มันต้องแบบคนตัวใหญ่ๆอยู่มันจะพอมันนั่งสูงไงใช่ไหมล่ะ
อืม เออ
ถ้าเบาะสูงมันก็อยู่สูง
ดีครับถ้าเป็นไอ้บอยนี่เข่าถึงคาง
ไว้ขามันยาว
<laughs> บอยไอ้บอยนี่เข่าถึงคางครับสมัยไอ้บอยขับนี่ โอ้ยังงงอยู่มันขับได้ไง
แล้วแล้วเขาวิ่งต่อไม่ดีถ้าเปิดเบาะใหม่หรือหรือไปอย่างไว้กูไม่
โอ้ ว่าอยู่ซื้อยัง
กำลังไปซื้ออยู่
กำลังไปซื้อ <laughs> โอ้โห วันนี้ติดยานี่หว่าคนนี้ โอ้มีทั้งนี่โอ้ยาสงยาซองลูกพี่มาได้ดูดยาซอง โอ้แน่นอนแท้ นี่ครับ โอ้เสียงเบรกพี่น้อง เออระวัง รอรถมาก่อนครับ เส้นนี้เป็นเส้นเข้าตำบลครับ รถเยอะยิ่งตอนเย็นนี่วันนี้วันอาทิตย์ต้องระวัง เพราะว่าวันอาทิตย์เขามีตลาดนัดครับเนี่ยที่คนที่เขาไปเนี่ยไม่ใช่ไปอะไรนะไปตลาดนะเนี่ย เนี่ยเมื่อก่อนร้านเนี่ย ขายปุ๋ย ไม่เยอะนะเท่ากับตรงที่คนยืนอยู่นี่แหละขายนิดเดียว ในเวลาแค่สามปีเขาสามารถขยายกิจการเขาใหญ่ได้ขนาดนี้ คือทั้งตำบลมีอยู่แค่เจ้าเดียวแล้วเขาบริการคือรับส่งถึงบ้าน แล้วก็ใครที่ไม่มีเงินซื้อก็
นี่ เครดิต
เครดิตเกี่ยวข้าวเสร็จจ่าย
อ่า
อืม
นี่แหละมันมีแหละ
แต่ทีเนี้ยคือ ปุ๋ยเขาอ่ะมัน มันก็มีไม่กี่ยี่ห้อมันไม่มันไม่เยอะเท่ากับถ้าไปซื้อในเมืองไง ของพี่ใช้เหรียญทองมันก็เลย ของเขาไม่มี
มันเข้าไปเอาอยู่ไหม
เนี่ยคันเนี้ยเนี่ยเนี่ยครับ
ได้อยู่ไหมอีกเทีย
คันเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นรถเอ่อโม้ปูน นี่ เขา
รถมีแคปไปตีตู้นอนเออ
เขาไปไอ้นี่เอาชุดโม้ปูนออกตัวปั่นโม้ปูนออกแล้วก็มาทำดำใส่ ตีตู้นอนจนไม่มีที่ให้หย่อนขา มาแล้วครับมาเป็นสายเลยชุดนี้ที่เข้าไปนี่ก็คือ น่าจะได้คนละเที่ยวออกมานะครับน่าจะได้คนละเที่ยวออกมา
ตามตามรถร้อยสามสิบเกมทันขนาดที่ออกไปผมออกตามมันหายเลยเนาะ
เออแกขับรถเร็วนะ
โอ้ร้านนี้ไม่รู้หา
ตะแหล่ตะแหล่เออนี่แหละตรงนี้มี
ได้ ไม่ว่าอยากกินลูกชิ้นลูกทิ้ง
ลูกชิ้นนึ่งลูกชิ้น
ครับ ทอดมีหมด
ทอดมีหมด
ไม่มีเวลาทำเที่ยวก่อน
นี่ นี่ครับตอนนี้ก็ครึ้มมาอีกแล้ว บรรยากาศครึ้มๆมาอีกแล้ว
อย่างน้อยก็ได้แล้ววันนี้แปดเที่ยว
อืม แปดเที่ยวก็อยู่ได้แล้วครับเท่าแก่เท่าแก่อยู่ได้แล้วแปดเที่ยว
สองพันกว่า
นะครับจุดอันตรายอีกจุดหนึ่งพยายามปีนตรงนู้น ตรงนี้กระแทกแรง นี่ครับ ก็ จุดอันตรายครับสี่แยกนี้เขาน่าจะทำไฟแดงหรือเปล่าไม่รู้เห็นเขามาขุดลอก วางสายไฟ อ้าว
แต่ตั้งบูธไปสิบเองหมด
มองใหญ่เลยเด็กๆฮะ
บูธสิบเอง
อืม
บูธแค่สิบเองแกตั้งไว้
อ๋อบูทขึ้นสิบ ที่มันที่มันหอนนะ
ไม่บูธแรงเด็กเตี๋ยไม่ได้ถามว่าเขาตั้งบูธไว้อะไร
ไม่รู้เหมือนกันแล้ว
เห็นได้ขึ้นมาถึงเลขสิบ
พี่ก็ไม่รู้ว่า
มีเจอยู่เนี่ย
เออ ก็ไม่รู้ว่าเขาตั้งบูธอยู่ที่เท่าไหร่
ได้ประมาณสิบแล้วมั้ง
เออ
เออเดี๋ยวโทรถามตะลงอยู่ตะลงหมดยังดิ
อืมมีเบอร์แกใช่ไหม
มีแต่เฟซไม่รู้ไม่ โทรหาแกจะรับหรือเปล่าแกมีเน็ตหรือเปล่า
เออ เออแกจะรับเปล่า โอ้ไปแล้วครับตะหลงไปวู้วู้ไปแล้ว ตามมาด้วยตาวิไลครับนี่สายจวดของแท้เลยนี่ จวดโอ้ยนี่แกวิ่งเลย นี่ครับ เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น ถ้าเป็นพี่ไส้เล่าข้าก็นี่อีกแต่ว่าแกเสียไปแล้วตาชัย
อย่าปล่อยอย่าปล่อยก็มันแล้ว
อืม ไอ้เทอร์โบมันโค้งมันใหญ่มันก็หอนดีแล้วเนาะ นี่ครับ
ฮิตกันเป็นแปดเป็นแปด
เดี๋ยวเจ้าอินดี้มีตังก่อนก็จะไปใส่เหมือนกันแหละครับเพราะว่า มันตัดปัญหาเรื่องเสียงรบกวนชาวบ้านได้ แต่ถ้ารถผมได้ทำงานนี่นอนอยู่ก็ต้องตื่นอ่ะ <laughs> อ่ารถบริษัทรถทีมงานใจครับเข้าไปแล้ว
กี่คันรถของสี่
รถบริษัทสาม
สาม อ๋อคันน้ำเงินรถบีเด็กการรถร่วมเหรอ
อ่าคันคันเมกะไอคันเดก้านั่นรถร่วมเออแกกลับบ้านแล้วแกไปพาลูกไปหาหมอ
อ่ะ
พรุ่งนี้ค่อยจะมาเห็นบอก จะถึงกี่โมงบ้านแกอยู่นู่นอำเภอกันทรลักษ์นู่นไอ้กันทรลมนู่น
มันขึ้นจังหวัดอะไร
อืม ศรีสะเกษ
ร้อยกว่าโลสองร้อยโลร้อยกว่าโล
ประมาณร้อยโลอ่ะวิ่งไปบ้านเขาอ่ะ จากนี่ไปถึงบ้านของพี่คนนั้นครับ
โอ้ดีครับที่ผมวิ่งไปบ้านก็สามสองร้อยกว่า
ถ้าจากนี่ถึงบ้านกรวดเลยสองร้อยห้าสิบครับสองร้อยห้าสิบกิโล นี่คันนี้ครับโรบอคอปเครื่องสองร้อยสิบปั๊มสายหรือเปล่าไม่รู้
เทอร์โบอันนี้
เทอร์โบ
ไอทีป่ะ
ไม่หมายถึงว่าปั๊มสายอยู่แต่ว่าเทอร์โบอ่ะ นี่ครับ เห็นเขาบอกว่าปั๊มสายมันจริงเด้อ มันไม่ใช่คอมมันเร็วป่ะ
ไม่คอมมันเร็วเลยมั้ง
เออ
เครื่องยี่ห้ออะไรเรื่องเครื่องไม่ค่อยรู้
นี่ต้องคันนี้คันที่จอดอยู่บ่อนี่ครับ หก เอช อี นี่ ปั๊มสายของแท้
กินชาบูป่านนี้ยังไม่มากันเลยนะ
<laughs> หัวเข้าไปเลย หัวเข้าวนตรงเนินนู่นน่ะง่ายกว่าเยอะ ง่ายกว่านั่นน่ะเนินแข็งๆนั่นน่ะ ไม่ต้อง
เสียงเสียงเข้าพอดีไหมเนาะ
ฮะ
ก็ได้อยู่สักคนละเที่ยวยี่ไม่ถึงยี่สิบคันหรอกตอนนี้ใช่ไหม
เออโอ้ก็ลองเข้าไปดู นั่นน่ะกับเนินแข็งๆน่ะข้างบนน่ะ โอ้ตายแล้ว
มันนอนไม่จวดอะไรดีกว่า
เจ้าอินดีก็จอดอยู่นี่ครับ พอดีผม อ่า ผมเบรกแล้วครับผมเจ็ดเที่ยวแล้วหินมันจะหมดครับลูกรังมันจะหมดผมก็เลยจอดนะ นั่นแหละจอดไว้นี่แหละ พอแล้วเดี๋ยวจารโอก็ถ้าจารโอจะเข้าไปเอาเข้าไปครับส่วนผมก็จะ อ่า เข้าบ้านก่อน
จะดูสูสีมันจะได้หรือไม่ได้
เพราะเพราะว่ามันจะหมดแล้วนะครับ ต้องให้จารโอโทรถาม
รู้จะได้แต่รู้ยังไม่ถึงบ่ออีกป่านนี้
ฮะ ยังไม่ถึงหรอก ใช้เวลาเข้าบ่อยี่สิบนาทีอ่ะ
แต่ถ้ามันดิ้นเดี๋ยวก็ถอยออกมาก็ได้แค่นั้น
อืม
เออต้องถามแต่ซุยหมดหรือยัง
เออเนี่ย ถามตาแกดู
ถามดูน้ำมันแกลงมาหรือเปล่าเออใช่
อืมก็จอดลงไปถามตาแกดู ครับตาแกมาแล้วโอ้โหแรงเนี่ยรถคันเนี้ยนี่ แคนเตอร์คันเนี้ยแรง เครื่องเล็กๆแต่ว่า โอเคเลย เดี๋ยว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  มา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  ถอยมาถอยมา สิจะเอกันซะแล้ว <laughs> เอ้ย โอ้รถแรงฟ้าฟ้า โยกโยก เออ เออ กระบอกเล็กเหมือนของผมครับรถคันนี้ กระบอกสี่ตัน กระบอกเล็กๆ โอ้แต่ของตาเล็กกว่าอีกนะครับ น่าจะกระบอกสามตันหรือเปล่าตัวนี้ของแกเล็กนิดเดียวเองกระบอก เอา เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายขอบคุณพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม นะครับ แล้วก็เช็คเที่ยวครับ น่าจะได้เจ็ดเที่ยว แค่นี้ก็พอแล้ว
แต่ละคน
อ่ะ นับเบิ้ง ลงมาเร็ว <laughs> ไม่ได้เจ็ดแปดไม่ได้แปดใช่ไหม เออ เพราะว่าผมบอกเขาไปเอาน้ำมูเด้ได้เจ็ดมันบ่ นับให้มันได้เจ็ดเด้อ
เจ็ดเที่ยวค่ะ
ถ้าไม่ได้แปดก็ได้บอกว่า
เออ
ขอให้ได้แปดใช่ไหม
<laughs> อืม
มาแล้วจ้ามาเอาหัวจ้ะ
มาเช็คเที่ยว ดินหมด
มานี่
ไปโอ้ขึ้นไปเคลียร์
ไม่เป้ย
อืม
เกี่ยวบอลขับขับพอคิดเกี่ยวแม่นบอก
<laughs>
แล้วตัวหาย
โอ้ยเบิ่งตัวจำไอ้สายตัวจำอัน ตัววีดผมหลุดผมก็เลยก้มไปเสียบจามฟิตออกพอดีแม่เต็มตัวเลยผม เมียให้หัวแท้เสื้อตัวนี้ยัง
งามปานนี้นะหินเนาะ
แมน
ก็คือก็พอสิไล่ได้นี่
ไปพอใหญ่ไปแล้วครับ ผมก็สิไปด้วยกันเอาเจอกันไหมคลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ